ในช่วงปีที่ผ่านมาสุขทุกขมเราไปมาแล้วหลายที่มากๆในการให้บริการปุฟ๊เฟออาหารไทยที่จัดตกแต่งแบบไทยๆด้วยอุปกรณ์ภาชนะไทยๆขันโตกหม้อดินกระจาดชั้นหวายหากและยังใช้ใบตองเป็นส่วนสำคัญในการตกแต่งให้เกิดบรรยากาศแบบไทยๆใช้กระทงใบตองสำหรับทานขนมไทย เราภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการดูแลสิ่งแวดล้อมให้มีขยะย่อยยากน้อยที่สุดเท่าที่เราทําได้เราดีใจที่ทุกท่านที่ร่วมงานเลี้ยงมีรอยยิ้มกับงานของเราขอขอบคุณธนาคารยูเมีบริษัทบุญถาวอนบริษัทเมอร์กสถาบันบัณฑิตบ,บริหารธุรกิจสะสินแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิศวกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยศิลปากรส่วนโมกุงเทพมหานครไทย P ี s และอีกหลายหน่วยงานและหลายหลายท่านที่ห้การสนับสนุนสุขทุกคำขอบคุณครับ